จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับจ๋าไทยชาดอคือเก่านะคะจ๋าสิพาเข้าครัวนะคะมื้อนี้บ่ได้ใส่ผ้าเอี่ยม ฟ้าวค่ะฟ้าวมื้อนี้จ๋าสิพามาย่างเป็ดเนาะค่ะย่างเป็ดต่างแดนเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ ว่าจะย่างโดยวิธีใดเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะ จ้าพี่น้องจ้าอยู่นี่มันบ่มีเตาถ่านเนาะค่ะ อัน เตาผิงก็บ่ได้ติดไฟคิดอยากย่างขาเป็ดค่ะพี่น้อง จ๋าก็เลยใส่เตาไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ สองภาษาสองกับข้าวค่ะพี่น้อง อันทางนั้นฝรั่งค่ะ ฝรั่งเฮ็ดขาหมู อันทางนี้ก็ลาวค่ะลาวย่างเป็ดค่ะพี่น้อง บ่มีเวียกค่ะ อึดแนวสิพาเฮ็ด <laughs> ก็เลยมาย่างเป็ดกินค่ะมื้อนี้ อันพอดีไปพ้อเขาเจ้าเฮ็ดขาเป็ด ตัวใหญ่ค่ะ เป็ดยักษ์เบิ่งขาเขาเอิ้นหยังคะขาตุ้ยบ่แม่นขาตุ้ยแหมค่ะ ขารองจากขาตุ้ยแหมขาเข่ามัน ขนาดขาเข่าก็ใหญ่ส่ำนี้ค่ะส่ำแขนจ้ะ <laughs> คิดสภาพเบิ่งตัวเป็ดมันสิเฒ่าขนาดใดค่ะ ถ้ามาเบิ่งกันค่ะว่าสุกแล้วมันสิเป็นตาแซ่บบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมานะคะ จ้ะพี่น้อง มันกะอัน เบิ่งค่ะ มันกะอันสุกคือกันอยู่ค่ะกับเตาถ่าน แต่มันอาจสิบ่หอมมันถ่านคือบ้านเราเนาะค่ะ ขาเป็ด เป็ดเฒ่าเป็ดเฒ่าคิดว่า มันขาใหญ่ไหมคะ <laughs> โอ้เหลืองอ้อยน่ากิน อันฝรั่งกำลังอันซอยหอมเดี๋ยวสิพาแอบเบิ่งกับข้าวเลาค่ะ พี่น้องจ้าขาหมูขาหมู เบิ่งวิธีการเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเอามันฝรั่งใส่นำค่ะ อันนี้ขาหมูทางนี้เพิ่นเอิ้นช่องบ้องว่าซั่นค่ะ เบิ่งการเฮ็ดกับข้าวโอ้ยถืกกินแต่วายค่ะพี่น้อง ต้มขาหมูคักๆค่ะ
Doch ich
มาเตะดากคน โอ้ย จอบเบิ่งกับข้าว เพิ่นเหลียวมาเห็น เพิ่นเลยมาเตะ <laughs> เป็นตาแซ่บของเลาอยู่เดะล่ะค่ะ แต่ว่าก็กินไวเนาะค่ะ ปิดปิดปิด ยังไงก็ไม่สู้ของเราเนาะค่ะ อย่างขาเป็ดค่ะ ขาเป็ดแซ่บเวอร์ค่ะพี่น้อง เวียกค่ะ วันว่างเนาะค่ะ อยู่สองคนตายายบ่มีแนวสิเฮ็ด เฮ็ดกับข้าวแข่งกันค่ะ <laughs> สองตายายทำกับข้าว แข่งกัน เด็กน้อยก็บ่มาค่ะ ลูกชายก็มาบ่ทันได้อยู่ค่ะ ก็เลยอยู่สองตายายค่ะ อันเว้าไปก็พลิกไปนำย้านมันไหม้เนาะค่ะ ออกมาแล้วมาแล้ว เทคนิค โอ้สับ โอ้ เอาอันกระเทียมใส่ค่ะพี่น้องบ้านเฮาก็เจียวก่อนเนาะของเพิ่นใส่แบบดิบๆเลยค่ะ มื้อนี้เห็นการเฮ็ดกับข้าวค่ะฝรั่งกับลาวค่ะ ฝรั่งกับลาวเฮ็ดกับข้าวเนาะ จ้าพี่น้องจ้าก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าก็พาเฮ็ดไปตามประสาเนาะค่ะ มันว่างคักเนาะค่ะ ออกจากบ้านกันบรรยากาศก็หนาวเนาะค่ะว่าสิพาไปจอบเบิ่งอันเขาจัดงานคริสต์มาสอยู่ค่ะยามมื้อแลง สินับ1ถึง3สิพาไปจักมื้ออยู่ค่ะ ช่วงนี้กำลังยุ่งยุ่งค่ะ เทคนิคเพิ่นบ่ใส่อันทัพพีใส่หยังเพิ่นใส่อันไม้พายเนาะค่ะ บ่ใส่ช้อนบ่ใส่ แอบเบิ่ง จอบเบิ่งฝรั่งเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง จอบเบิ่งจอบเบิ่งเพิ่นว่า เทคนิคของไผของมันเนาะค่ะแต่ละชาติบ่คือกัน มันฝรั่งแซ่บล่ะค่ะหมกมัน <laughs> สิลอยกินหมกมันฝรั่งค่ะ
C'est moi que tu filmes ou c'est toi?
นะจะฟิล์มตองกระซน อันเจ้าทายข่อยนำบ่เพิ่นว่า
Ça va, c'est payant? Pas gratuit, moi.
<laughs> ได้ยินบ่คะ คันถ่ายเอาฉันนำมันต้องได้มีค่าตัวเด้อเพิ่นว่าจ่ายค่าตัวฉันมาพร้อมเด้อเพิ่นน่ะ ค่าออกกล้องเพิ่นน่ะ <laughs> เงิดหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้จักก็ฝากไว้เนาะค่ะการเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ จักสิเอิ้นมันว่าจั่งใดเนาะค่ะ ย่างเป็ดค่ะกับข้าวสองภาษาสองชาติเนาะค่ะ กับข้าวสองสัญชาติเนาะค่ะ เอาไว้มาพ้อกันนั่นในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่นบ่ไลค์ก็บ่เป็นหยังค่ะที่สำคัญจะต้องการ sub ค่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็ขอความกรุณาเด้อค่ะฮักบ่ฮักก็กดติดตามมันไว้โลดค่ะจ๋าไทยชาดอค่ะ สิได้เห็นความเปิ้นๆต่อไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเว้าโดนบ่ได้ รู้สึกว่ามันจะเริ่มร้อนแล้วค่ะในบ้าน อย่าลืมนะคะกดติดตามให้จ๋าแน่เปิดทิมไว้ก็ได้บ่เบิ่งก็ได้ค่ะกดติดตามไว้ เอาไว้มาพ้อคลิปหน้าเด้อค่ะฝากไว้ค่ะฝากไว้จ๋าไทยชาดอนะคะ ถ้ามาลุ้นว่าคลิปหน้าจะสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ย่างเป็ดเนาะค่ะ เอาละค่ะเว้าหลายสายยาวเพิ่นว่าเนาะค่ะขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะหนาวแล้วนะหนาวแล้วก็พากันดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพดีๆนะเด้อค่ะเป็นห่วงชาว FC ทุกคนเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาในคลิปจ๋าจะกะสิกลับขึ้นไปเยี่ยมไปยามอาจสิช้าแน่ก็อย่าพากันน้อยใจเด้อค่ะจ๋าไทยชาดอสัญญาว่าผู้ใดมาซอยจ๋าจะกะสิกลับขึ้นไปซอยเนาะค่ะมีการมีงานกะ ส่งไว้หลังไมค์เด้อค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ